ผมว่ามันต้องมีสักวันหนึ่งครับ วันที่ผมหยุดเล่นไอ้ด่านส้นตีนนี่สักทีเพราะว่าแม่งยากซะเหลือเกิน ผมอาจจะไม่มีความสามารถที่จะเล่นมันจนจบได้นะครับ ก็วันนี้นะฮะ เราอยู่กันในเกม Master Difficulty Chart Obby นะครับผมก็เป็นด่านที่เราจะเล่นผ่านด่านกันนี่แหละนะครับ ซึ่งเราก็เล่นกันมาหลาย อี พี มากๆแล้วนะครับ ย้อนกลับไปดูกันได้นะ จริงๆวันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ได้นะครับผมผมรู้สึกว่ามันเล่นยากมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ริกเขามี intro แล้วนะ อ้าวหรอขอดู intro หน่อยได้ไหม rik time
Shift Lock โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผมกับ map ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะฮะ ซึ่งอันนี้มัน เอ่อ <laughs> เอาจริงๆนี่ผมดูแล้วผมคิดดีไม่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยมันดูเหมือน เอ่อเอ่อเกมาเราลองกันเลยฮะ ฮัทชืบปุ๊บอ้าวฮัทชืบปุ๊บอ้าวโอเค ปุ๊บปุ๊บอ่า มันก็คงไม่ได้ง่ายอย่างนั้น เดี๋ยวเราโดดถ้าจะปาจุ๊บ คือกูโดดธรรมดายังยังจะโดดไม่ถึงเลยเนี่ยผมเราต้องกระโดดแล้วก็เอ้ยมันโดดไม่ถึงนะ เอาเดี๋ยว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 แล้วมันยังไงกันนี่ มันอย่าง อ่ะ ดูเหมือนที่ผมพูดไว้ตรง intro เนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงว่ะ <laughs> กูโดดไปมันไม่ไปอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่กู shift lock แล้วแล้วกูจะใช้ประโยชน์จาก shift lock ยังไงวะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ แกช่วยทำให้ฉันเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มึงเมื่อกี้เหมือนจะดูดีนะ เมื่อกี้เหมือนจะดูดีดีก็เหี้ย อะไรวะเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยเราลองเราลองโดดอย่างงี้ดิ เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ฮึบ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยโอ้โหโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้น เฮ้ยเจ้าอัปปะจะ คือเราต้องถอยแล้วก็โดดเงี้ยเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเฮ้ยจึ๊บปุ๊บอ่าเริ่มมาว่ะเฮ้ยเฮ้ย ส้นตีนเอ้ยเย่เย่มึงจะล่วงอะไรอ่ะเฮ้ยเอา เหมือนจะดีนะคือเมื่อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงมาด่านแรกของ อี พี นี่มึงก็จะไม่ผ่านแล้วเหรอเอ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามันต้องถอยแล้วก็กระโดดเฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบเฮ้ยเฮ้ยนี่เราช้าไปเฮ้ยชึบโอเคเราต้องกดถอยแล้วโดดเลยทันทีเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเร็วเอ้ยอุ้ยเฮียเอ้ยกดถอยแล้วโดดเออโอเคถอยแล้วโดดเอ้ยเอ้ยอันนี้ช้าไป เฮียแล้วนะใครทักมาเนี่ยเอาใหม่นะถอยแล้วโดดเอ้ยถอยแล้วโดดเอ้ยถอยละ ถอยแล้วโดดส้นตีนเดี๋ยวเดี๋ยวกูขยับขยับมาโอเคโอเคมามาเอาใหม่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 ผมว่ามันมันได้ว่ะถอยแล้วโดดเอ้ยเอ้ยมามามาว่ะโอ้โหเฮียผมว่าทริคมันยากมากเดี๋ยวเราเอามุมกล้องใหม่ดิถอยแล้วโดดเอ้ยเอ้ยมามาเฮ้ยไอ้นิดเดียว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 ขอละถอยแล้วโดดเอ้ยเอ้ย ผ่านแล้วเหรอ เฮ้ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเกือบแล้วเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียลิกมึง โอ้ยเฮียผ่านผ่านแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมาได้อันแรกก็ยากแล้วอ่ะนะซึ่งอันนี้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกระโดดปึ๊บปึ๊บปั๊บอ้าวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยเออเออกูจะไปยังไงเฮ้ยจับมันดูจะสูงมากเลยนะฮะมัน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 กระโดดไม่ถึงอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยเรื่อยๆโดดจึ๊บจึ๊บได้มันไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังไม่ได้ลองแบบขอบมันดีๆเฮ้ยจึ๊บเฮ้ยจึ๊บ มันเหมือนจะได้นะนู่นเราต้องเล่น step ของ shift lock ครับเรามาอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยผมว่าได้ว่ะอ่าสวัสดีเพื่อน <laughs> นายเจอในอย่างที่เราเจอใช่ไหมเพื่อนเราเจอมาแล้วไอ้แบบเนี้ยอ่านายนายลองสิเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบสวยเพื่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยมันทำได้อ่ะคือมันผมว่าน่าจะถูกต้องแล้วแหละมันจะต้องเดินข้างๆแล้วก็กระโดดเว้ย เออเดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องริมริมนี้ริมริมนี้เฮ้ยชึบเฮ้ยเนี่ยมันได้แต่ มันยากกับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงจะไม่ผ่านด่านสองจริงๆเหรอเล็ก มึงจะไม่ผ่านเฮ้ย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 ผมผ่านแล้วครับผมผมมายันอันนี้แต่ว่า ไอ้เหี้ยคือไอ้ คือไอ้ตัว shift lock มันทำให้เราหันตามเมาส์ได้ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน่ะจังหวะที่เราเดินเนี่ยเราพยายามจะหันไปฝั่งนู้นเพื่อที่ให้ตัวเรามันนาบ เนี่ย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 เฮ้ยเฮ้ยมันได้อยู่นะแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอ้เหี้ยยากที่ผายเลยเฮ้ย บางทีก็ทำไม่ติดแหละแต่อย่างน้อยเรายังมีเพื่อนนะครับเรายังมีเพื่อนเรายังมี ผมร้องไห้แล้วเหี้ยมันยากเกินน่ะไอ้เหี้ยคือผมผมรู้สึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมันได้ได้กับเหี้ยแล้วกูโดดแบบหันหลังได้ปะ <laughs> ไม่ได้ ว่าไงเพื่อน มาอีกคนแล้วนะ <laughs> เอ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วมาเพื่อนมาเราเรามาเล่นด้วยกันดีกว่าเพื่อนเออเรารู้เราเข้าใจว่ามันยากเพื่อนเรากว่าเราจะมาถึงอันนี้เนี่ยมันก็ยากเหมือนกันแหละฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย เอ้ยกินวันนี้กูจะอัดกี่ชั่วโมงวะเนี่ยไอ้ห่าคือกูอัดมาเป็นสิบนาทีแล้วกูได้แค่ด่านเดียวนี่ผมว่ามันไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่คือเรามัวแต่ห่วงเรื่ององศาเกินไปอะแต่ว่าคือไอ้ตัวเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้มันต้องอยู่ที่ระยะโดดด้วยไงใช่ไหมคือถ้าระยะโดดมันไม่ดีอ่ะมันก็ไม่ได้องศาไม่ดีก็ไม่ได้เหมือนกันนะไม่ใช่โคตรยากอันแน่เฮ้ยไอ้นี่มันไม่ต้องแบบกระโดดแบบอะไรเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราต้องเอาบ้างแล้วเอ้ยเฮ้ยมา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 เฮ้ยมามาเพื่อนเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นยังไงแล้วโอ้โหนี่นายนี่เรียกได้ว่าให้คติข้อคิดเราเลยอะเนี่ยเพื่อนเราเหลืออีกประมาณสองอันมาเพื่อนเราจะผ่านแล้วเพื่อนเพื่อนนายตามมาโอ้โหนี่นายอุตส่าห์สอนเราอะ เอาเฮียมีเพื่อนมาเพิ่มอีกคนแล้ว <laughs> ชิบหายเฮ้ยเพื่อนกูจะเยอะไปไหนเนี่ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ผมว่าผมผมผมก็ต้องไปว่ะผมก็ต้องเติบโตเฮียกูเสี่ยวไอ้เฮียเฮ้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 ยเฮียอีกอันเดียวไอ้เฮียลิกโอ้โหเฮียลิกอีกอันเดียวลิกกูขอร้องแหละไอ้เฮียชีวิตนี้กูไม่ขออะไรมากกูขอผ่านด่านนี้ก็พอเอาประมาณนี้ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรล่วงอันเดียวพอเฮียล่วงล่วงอันเดียวล่วงอันเดียวเอ้ยไอ้เฮียลิกลิกโอ้ลิกมึงกลับมาตรงนี้อีกแล้ววะโอ้ อะไรเนี่ยไอ้เจลิกเอ้ยไอ้เหี้ยกลับมาแรกจุยลุยโอ้โหเฮ้ยเนี่ยลิกมึงมัวไปเล่นกับพวกมันไงไอ้เหี้ยมึงมัวแต่ไปแบบไปให้กำลังใจเขาจนมึงลืมลืมวิธีการผ่านนะ ไม่เป็นไรเพื่อนเราเราอยู่กันทั้งวันนะ <laughs> เราอยู่กันทั้งวันนะตรงเนี้ย <laughs> ชิบหายคือแม่งยากเหี้ยเลยไอสัตว์เอ้ยได้เว้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ยได้แล้วเว้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้า เฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะกูตายได้ไงเอามันกดตัว อาร์ แล้วมันจะตายเหรอไอ้เหี้ยแล้วกูไปโดนโอ้โห อะไรวะเนี่ยทำไมชีวิตกูมันเศร้าจังเลยวะคือดูจากทรงแล้วเนี่ยกูต้องเล่นยืดให้มันเป็นสอง อี พี นะครับซึ่ง อี พี แรกเนี่ยกูจะมาเอ่อติดตรงไอ้ด่านนี้ด่านเดียวไม่ได้เว้ยไอ้เหี้ยมันทุเรศไปเข้าใจไหมเข้าใจปะเอ้ยโอ้โหเกือบสวยเกือบสวยลิกเกือบสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆเล่นเอ้ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเออนี่ไงเป็นไงแล้ว step มันมาว่ะ step มันมาเออมาแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้ยโอ้ เชี่ยเมื่อกี้เกือบร่วงนะฮะโอ้โหเชี่ย พอจะผ่านแม่งก็ผ่านง่ายๆอย่างนี้เลย ง่ายตรงไหนวะโอเคฮะเราซูมกลับเข้ามานะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออุ้ย <laughs> เรียกว่าอุ้ยอะไรกันเนี่ยคือเอามามาไอ้เหี้ยโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราเราก็ต้องโดดเหรอโอ้จะอ๋อโอเคโดดแล้วก็ต้านโอเคเข้าใจแล้วเอ้ยผมว่านี้ไม่ยากนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเป็นไงแล้วผมบอกแล้วว่ามันไม่ยากเท่าไหร่ซึ่งอันนี้เราต้องกระโดดเกาะกระดะ ดึง ดึงนี่คือห้ามโดนเลเซอร์เหรอโอ้โหเฮียนี่เล่นกับการกะระยะเลยเนี่ยอ่ะมาฮึบปั๊บ อ่าโอเคมึงผ่านด่านยากๆมามึงก็จะให้กูปะเอ้าไอ้เหี้ยทำไมอะไรวะเนี่ยทำไมกูโดดไม่ถึงวะเฮ้ยหวัดดีเพื่อนโหเพื่อนเรามาอีกแล้วนะฮะดีจริงๆเลยนะครับผมเรามีเพื่อนเราจะได้ไม่เหงาเนี่ยผมอันนี้นี่เอ่อเรียกว่าเอ่อเดี๋ยวกูกระเถิบไปอีกนิดนึงมึงไม่ต้องยืนรอกูขนาดนั้นก็ได้ พูดง่ายๆนะครับเราต้องเอ่อ ยืนจนสุดอันนี้เลยนะครับต้อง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 สุดเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย อันนี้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 เลยมึงเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยลิกมึงคิดว่ามึงตลกเหรอฮะมึงคิดว่าเวลามึงตายก็โง่เด็กๆจะขำเหรอฮะโอเคอันนี้น่าจะสุดแล้วนะครับอ่ะผมอีกตึ๊บหนึ่งโอเคเอ้ยเมื่อกี้ผมพลาดโอ้ยโอ้โหนี่ผมว่าได้สวยเลยเนี่ยอันเนี้ย อ้าโอเคพอดีพอดีอ้าวแล้วกูเดินลงไปได้เลยอ่ะอ้าวไอ้เหี้ยง่ายๆแม่งมีอีกไอ้สัสประเด็นคือแม่งมีอีกเอ้ยเดี๋ยวนะอันนี้มันดึงแล้วมันจะอุ้ย โอ้โหถามจริงเหอะพ่อมึงพ่อมึงแต่ครับไอ้เหี้ยมึงยังจะให้กูโดดยับแยบอีกเหรอ ไอ้เหี้ยมึง ผมว่านี้ไม่ยาก เด็กน้อยก็เล่นผ่านเข้าใจป่ะอันนั้นๆทำไมจะมาเล่นระยะแหมแต่กูไม่เห็นระยะไกลๆของมันเนี่ยนะกูว่ากูโดดตายห่าไปแล้วนะครับโอ้โหอันนี้อะไรโอ้โหอะไรวะเนี่ยอู้อันนี้มันเหมือนจะผ่านง่ายนะฮะเพื่อนๆดูระยะทาง ไอ้ยี่คือสั้นมากแต่ว่านะครับผมว่าความสั้นเนี่ยมันน่าจะมีความมันอยู่ในนั้นนะครับเฮ้ยสวัสดีเพื่อน bro I will taking a one year break from Roblox นะครับผมเอ่อ โอเคเพื่อนเขาบอกว่าเขาจะพักเล่น Roblox ไปสักปีหนึ่งนะครับผมเขาบอกว่าอย่าลบเพื่อนเขาเนี่ยเพื่อนนายคือเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของฉันเราไม่มีวันเออแล้วกูจะคุยกับมึงไงโอเคฉันไม่มีวันทิ้งนายหรอกเพื่อนเพราะว่านายเนี่ยคือเพื่อนเพียงหนึ่งเดียวของฉันยังไงล่ะไปต่อเพื่อน